ได้เลย ผมไม่ติดนะถ้ามีกฎมีอะไรชัดเจนผมไม่ติดเลยเล่าได้เลยครับ
ใช่ครับเพราะ process นี้พวกผมทำงานมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้ว
โอเคครับโอเคงั้นตามนั้นเลยครับผมไม่ติดนะ
ครับผม อ่า
ถูกต้อง
โอเคครับก็คือตอนนั้นคือผมอยู่กลางวงตั้งแต่ที่พวกคุณเรียกสองแก๊งม่วงมาแล้ว อันนี้พูดถึงข้ามขั้นของสองแก๊งม่วงมาเลยแล้วกันโอเคไหม
ทำสคริปต์ไปเลยทำสคริปต์ไปเลยอ่ะ
โอเค ก็คือพอจบตรงนั้น ผมเห็นทางเคอร์เลสประมาณ3 คนถึง4 คน อันเนี้ยไม่ชัวร์ว่า3 ถึง 4 คนประมาณนี้ คือไปคุยกับทาง NBA ว่าเอ้ยคุณมาแทงผมทำไม แล้วเกิดมีปากเสียงขึ้นมา ทาง NBA ก็เหมือนว่าปากเสียงว่า เออ ก็แทงอ่ะ ก็มายืนตรงนั้นทำไมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วทาง NBA ก็เปิดแทงก่อน อันนี้เหตุการณ์ที่ผมเห็นนะ แล้วก็ไล่กันไปไล่กันมา ก็เก็บทางเคอร์เรนหมด3 ถึง 4 คนตรงนั้น ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สองที่น้องสภาผู้หญิงเห็นเลย
อืม
ก็ว่าสภาก็เห็นเหตุการณ์ตรงกันที่พวกเราถูกไหมครับ
อ่าเห็นไหม
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นก็คือทาง NBA เปิดแทงก่อนนะตรงนั้นนะ ที่ทางเคอร์เรนเข้าไปถามว่าเออแทงพวกผมทำไม
ก็เหตุผลให้ไปแล้วเหตุผลให้ไปแล้ว
สภาสองคนเราไม่ตรงกัน
มึงถามดิถ้ามัน
อ่ะทีนี้
แต่แรกอะ
เมื่อไม่เสียเวลาถามตรงๆเลย เคอร์เรนต์18เท่าเขาไม่เล่นถูกไหม
ให้20ก็ได้นะ เอาปะ
30ครับ30ย้ำอาวุธครับ
เพราะเขาเป็นคนเปิดก่อนครับ ผมว่ามันเป็นมันผมอยู่ tier king อ่ะเขาอยู่ tier แจ็ค
คือ เอางี้ง่ายๆ tier ต่ำต้องเตรียมตัว
ไม่อยากไปยุ่งแล้ว
ผมไม่เคยคิดจะแบบไปกดแก๊งเล็กหรือแบบไปหยาบในพวกเขาอยู่แล้วครับก็ต่างคนต่างอยู่ครับแต่ผมคิดว่าอันนี้เขาเปิดอ่ะ
อ่ะนั่นเมื่อกี้มึงพูดเองว่าไม่กดแก๊งเล็กนั่นเรื่องย้ำอาวุธพี่ขอได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
สวย
เอ้า ไม่อันนี้เขาเป็นคนเปิดหรือเปล่าครับผมก็
แต่ยกแก๊งเนี้ย
เรื่องใบผม
มาเดินมาเดินฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน ถ้าในกรณีไม่ย้ำอาวุธเนี่ยจำนวนใบเนี่ยก็บอกแล้วพี่อ้างอิง tier queen นะ แต่ถ้ามึงย้ำเนี่ยพี่อ้างอิง tier ถ้าย้ำแล้วเขาตกลงพี่อ้างอิง tier jack นะพี่ใช้มาตรฐานนี้ตลอดไปนะไม่มีเปลี่ยน
ไม่เป็นไรครับ
งั้นมันไม่ย้ำก็ได้ครับ
ไม่ย้ำครับไม่ย้ำ
ย้ำก็ได้ครับอย่างนั้น
ถ้าไม่ย้ำนั้นพี่อ้างอิง tier jack นะนาแจ็คกี้โอเคไหมเอ้ย tier queen นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาได้หมดเลย
อ่ะทีนี้
เรื่องใบเรื่องอะไรได้หมดเลย
จำนวนใบคุยกันเนี่ย จะตกลงกันเองหรือจะหมุน
องล้อ
ไม่กงล้อ
เลือกเลย
200ใบครับ
200ใบไม่ย้ำอาวุธเอาเด็กคุยกันเลย
ถ้า200ใบผมย้ำอาวุธครับ
ตามสภาพูดเลยครับ
คุยกันครับอันนี้คุยกันเองครับ อันนี้
อันนี้คุยกันเองก่อนนะ
อันนี้
เพราะสุดท้ายถ้าตัดสินมันจะอยู่ที่สภา
ไม่ได้ไม่ได้เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนนิดนึงที่พี่พูดไปเมื่อกี้คือเป็นข้อเสนอยังไม่ได้ฟันนะ ถ้าฟันเขาก็ว่าอีกที
ก็ใช่ไง ผมก็บอกเอาตามสภาพูดไงผม
อันนี้คุยกันก่อน อันนี้คุยกันก่อน
ก็คือผมก็เอาคำสภามาพูดไงว่าก็ไม่ย้ำไง
ไม่ย้ำ200ใบเราโอเคไหม
งงตรงไหนอะ
คือที่ผมบอกว่าถ้า200ใบย้ำเนี่ยก็คือเอาแน่ๆแล้วผมไม่อยากจะให้มันเล่นแล้วแบบ มันก็เคลียร์แผลนะครับ คือผมก็
เอาใบเดียวครับใบเดียวใบเดียวสภาเล่นใบเดียวเลยเคลียร์แผลเล่นใบเดียวเคลียร์แผล
ก็คือตาม tier ไง
คุณอยากเล่นขนาดนั้นทำไมคุณไม่เลือกย้ำอาวุธนะครับ
ใครอยากเล่นกับคุณ
เอางี้คุณชื่ออะไรนะหัวใหญ่
ใครอยากเล่นกับคุณ
เอางี้ฟังมุมพวกผมก่อนครับ
ถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นก็ไม่ต้องพูดครับถ้าให้เกียรติคนอื่นไม่เป็นก็ไม่ต้องพูด
อันนี้ผมไม่ได้ด่าคุณเลยนะ คือเอางี้คือผมไม่อยากคือที่สภาบอกที่บอกว่าไม่กดแก๊งโอเคครับไม่กดพวกผมก็อยู่สูงกว่าแก๊ง tier สูงกว่า ก็เลยไม่ย้ำครับแต่ว่าพอคุณเรียก200ใบเนี่ยผมว่ามันเกินไป ก็ผมเลยเสนอว่าถ้าคุณเสนอ200ใบผมก็ย้ำด้วย
ถ้ามันเยอะไปก็ใบเดียวนี่ไงครับ
ถ้าทำตามกฎที่สภาบอกครับก็คือไม่ย้ำ30ใบตาม tier queen นะครับสูงสุดอะที่สภาบอก ก็คือ คุณเสนอผมเสนอ
เอางี้เอางี้ผมป่ะ คุณกล้าไหม18 18ไม่พกบัตรประกันเอาป่ะ
เอา
อะไร
คือคุณเปิดผมไง
เอาเปล่า
คือถ้าผมเปิดโอเค
เอาเปล่า
ผมเปิดคือ
ไม่ถามเนี่ยเอาไหม
คือผมไม่ได้เปิดไง
ถามเนี่ยเอาไหม18คนเนี่ยไม่พกบัตรประกันสักคนเลยเอาเปล่า
ผมจะอยู่ tier king
เฮ้ยสภาหมุนวงร้อยครับเสียเวลา
สภาหมุนเลยครับไอ้พูดอย่าง
คุยไปเสียเวลาคุยยังไงครับเดี๋ยวคุยเลย
มันตกลงกันไม่ได้ก็หมุนวงล้อไปเลยครับ
อันนี้ก่อนนะครับ
สัญญาณต่ำ
เพชรชี้แจงก่อนไอ้ควีนเนี่ยมันกี่ใบถึงกี่ใบ
ตามที่คุยกับสภาล่าสุดนะครับคือขั้นต่ำ30สูงสุด80ครับ
ทีนี้ จะมีเท่าไหร่มั่ง30 40 50 60 70 80หรือจะเป็น30 50 70แล้วก็80จะเอาแบบไหนให้เลือกกันเอง หรือเถียงกันอีกกูเลือกเอง เพชรหมุนเลย
พี่สภาครับนี่ผมมีเรื่องสอบถามเพิ่มเติมนะนี่เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
คือถ้าในกรณีถ้าผมเล่นแบบไม่ย้ำอาวุธถูกไหมผมเล่นตามกฎสภาเลยแล้วฝั่งเขาท้าทายว่ากูอยากอาวุธหายกูอยากย้ำอาวุธว่าอย่างเงี้ยคือผมย้ำได้ไหมครับ
ไม่ก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าตามข้อตกลงออกไปกันข้างนอกก็คือ
อันนี้ผมสอบถามไว้ก่อนนะครับ
พี่ว่ามันที่ตามหลักที่คุยกันดีกว่าครับในกรณีบัฟเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ใครจิตแข็งกว่าก็ต้องอยู่ได้อะพูดตรงเลยนะมึงต้องจิตให้แข็งหน่อยอะ เอาจริงนะ
เก่าจังวะที่นี่คนที่นี่เก่าจัง
ตอบว่าพี่มองว่าถ้ามึงตกลงกันแล้วขอยึดตามนั้นก่อนครับนอกเหนือจากมึงบัฟใน story แล้วมันเดือดมันอะไรก็พี่ว่ามัน story ว่ะ
เก่ง
พี่ไม่เอามานั่งนึกนะ
เก่งขนาดนี้ทำไมกูไม่รู้จักวะแก๊งเนี้ย
แบบนี้ได้ไหมตามนี้เนาะ
เขาด้วยครับพูดอะไรอ่ะ
เคยเล่นเข้าใจครับแต่เอางี้พวกผมเสนอก็คือ สภาหมุนเลยครับทางนู้นเสนอยังไงก็ว่าไป
ก็เอางี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปคุยเรื่องตำรวจเดี๋ยวพี่ขอตัวแทนแก๊งหนึ่งคนแก๊งละหนึ่งคนแล้วก็เดี๋ยวสภาเข้าไปหมุนในเว็บ ให้ แค่นั้นเพราะว่าตอนนี้ระบบยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวพยายามเร่งให้ดู
ตัวหมุนเนาะ
18ย้ำเนี่ยไม่ต้องนับใบเลยเอาเปล่า18คนเท่าเอาเปล่าไม่ต้องนับใบเอาอาวุธหายเยอะสุดแพ้ไป
เราเลือกดิเพื่อนเราก็เลือกดิเพื่อน
เอาไปจ้าเอาไปจ้า
สภาครับ อันนี้คือเขาแบบอยากย้ำนะครับ ก็คือ30ย้ำเลยงั้นนะ
18เอาป่ะ
คือเขาพูดอยากย้ำมากเลย
ไม่ จบครับเมื่อคุยกันจบแล้วแต่เขาไม่จบนะอันเนี้ย
ย้ำอาวุธเอาเปล่า
ห้ามด้วยครับ
18 18ย้ำอาวุธเอาเปล่า
อันก็เล่นย้ำ
ไม่ห้ามเลยเหรอครับ
อ่ะพอผมเตรียมแล้ว
ขอดูไม่ค่อยเข้าใจ
ขอคนหนึ่งคนครับ
เอ้า
ผมไปเตรียม
เขาบอกให้เสนอไงก็เสนออยู่นี่ไง
ก่อน อ่ะปิดเสนอแล้ว
เอาโอเคครับก็บอกว่าปิดก็จบแล้วได้ไปเสนอก็เขาบอกให้เสนอได้อยู่ก็เลยเสนอ
เดี๋ยวเร็วไหว
เกม
นะ
เดี๋ยว
ไปดูใบอ่ะไปดูใบอ่ะโอเค
เก่งนักทำไมจะพกบัตรทำไมมาเล่นกันนี่ไม่ต้องพกเลยเอาเปล่า
เดี๋ยวรู้จักความทุเรศของมันแน่กูบอกเลย
มึงก็ไม่ต้องพกดิ
ใครพูดอะชื่ออะไรใครพูดชื่ออะไร แจ้งชื่อด้วยแจ้งชื่อด้วยเดี๋ยวไม่รู้จักอีกแย่เลยนะไม่รู้จักเนี่ยแย่เลยโนเนมเลยนะอันนี้
เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเฮีย
เฮียเฮียเป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นเฮียมันเป็นไรเนี่ย
อันนี้แกงอะไรวะ
เฮียเฮียเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเฮีย
เขาเลือกดีกว่าเฮ้ยพี่ถามเลยอันนี้หมุนรอครั้งแรกขอถามแบบอันนี้เอ็มไม่เกี่ยว story นะอันนี้คือ gameplay ก่อน มันจะมีแบบนี้ คือตอนนี้ช่องเลี้ยงระหว่าง30ถึง80มันเยอะเราจะแบ่งเป็นยังไงดี30 40 50 60 70 80หรือ30 50 70 80จะได้แก้ด้วยเอาไงดีอ่ะช่วยคิดเลยดิแรงมันเยอะอะเราจะแบ่งให้เราจะซอยหรือเราจะข้ามเป็นแบบทียี่
สภา
คิดว่าไงอะคะแนนแจ็คคิดว่าไงดีวะ
เออ
อันนี้ช่วยแชร์หน่อย
เพราะระบบ ยังไม่เสร็จ
ระบบไม่เสร็จอ่ะ
แล้วผมไม่รู้เลยครับว่าจะทำไงเนี่ย
ไม่เหมือนว่า
ทีละนิดหน่อยก็ได้ครับ ไม่
ไม่เพราะสภาก็หมุนวงล้อตามเขาไงผมก็ไม่รู้ว่าสภาจะเอาไง
นะเอาแบบนี้เอา10 20เอา10 20 30 40ไปเลย
ผมยังไม่เลือกเลยเนี่ยสภาเลือกเขาคนเดียวเลย
ไอเนี่ยให้เลือกเนี่ยให้แจ็คเลือกอะแจ็คแบบไหนอะลองถามหน่อยดิเพราะมันเราไม่เคยหมุนแล้วหลังนี้ก็จะหมุน
น้อยใจเนี่ยอันนี้น้อยใจเนี่ยฟังแต่เคยเล่นอย่างเดียวเลยไม่ฟัง
ไงก็ฟังเราเนี่ยจะเอาแบบไหนอะจะหมุนแบบไหนอะ
เอา18
จะทีข้ามทียี่หรือข้ามที 10
เอา 18 18ย้ำอาวุธครับ
โอ้ยไปไป
ไล่ตามที่พี่นะ
ไปงั้นเราทำของเรานั่นแหละ
ว้ายว้าย
สภาก็ปวดหัวแล้ว
มึงก็ไม่รับมึงไม่ต้องรับดิเพื่อนมันหมุนวงล้อ
ว้าย
เอาไม่ได้โดนเปิดเพื่อน
หัวหมุนหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้เอาไม่ได้เปิดเขาเพื่อน
ไอ้แจ็ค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 แป๊บนึง
เอา
ไอ้แจ็คมึงจำช็อตที่เราโนตรงกลาดกลางได้ปะ
เออ
เคคิงไซส์อ่ะเขาเข้ามาตีกับเรานะตีเคอร์เรนเหมือนกันโดนเคอร์เรนตีเหมือนกันนะ
เอาดิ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 
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
แต่กลัวอันนี้เพราะว่าคนที่คิงไซส์อะคิงไซส์ไม่ได้ใส่ชุดแก๊ง
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งเหมือนกันไม่ใส่ชุดแก๊งแต่ไม่ใส่ชุดแก๊งมันก็ไม่ใส่ชุดแก๊งนี่เคอร์เรนอะตอนแรกอะ
ตอนแรกก็ไม่ใส่เหมือนกันเนี่ย
เอาดิเอาดิไอเกม
ไม่เรียกคิงไซส์มาสักทีไม่เรียกคิงไซส์มาสักทีอ่ะ
ใครมีเบอร์ใครมีเบอร์
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
แจ็คมึงปั่นเลย
รอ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 
เชื่อกูมันฮาจัด
จัดไปจัดไปเดี๋ยวเราคิงไซส์มาก่อนเดี๋ยวเราคิงไซส์มาก่อน
คิงไซส์อ่ะมึงเห็นป่ะมีหัวลิงคนหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้ใส่ชุดอ่ะนั่นแหละช่วยเราอ่ะ
แต่ไม่ชัวร์เป็นคิงไซส์หรือเปล่านะ
คิงไซส์อยู่แล้วสีเขียวไอ้แขนยาวสีเขียวอ่ะ
ไม่ก็บอกไปดิว่าคิงไซส์ใส่ชุดนอกอยู่นะ
ฮัลโหลใครมีข้าวบ้าง
ไม่หัวลิงตรงนั้นหมดเลยคิงไซส์หัวลิงหมดเลยตรงนั้น
เลยตรงนั้นอ่ะไม่มีคนอื่นเลยมีแต่คิงไซส์เว้ยกระกากูจะบอกให้
ใครมีข้าวบ้างอะให้พี่ชักหน่อยพี่ชักจะตายห่าแล้ว